เย้วู้ฮู้สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ G Think TV นะครับผมในวันนี้พี่หมีนำเสนอโห Skibidi Toilet Tower Defense นะฮะใช่แล้วมันกลับมาแล้ววู้ฮู้สำหรับเกมนี้นะฮะหลังจากที่เขาปิดปรับปรุงไปเป็นระยะเวลานานพอสมควรนะฮะ ตอนนี้เขากลับมาแล้วนะฮะ Return วู้ฮู้ Welcome back นะฮะพี่หมีดีใจมากเลยเกมนี้กลับมาทันทีนะพี่หมีรอนานมากและพี่หมีก็เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนที่ชอบเกมนี้ก็ รออยู่เหมือนกันนะฮะและในตอนนี้เขาก็กลับมาแล้ว การกลับมาครั้งนี้นะฮะตัวละครของพี่หมียังอยู่เหมือนเดิมนะแล้วก็ เงินกับเพชรก็อยู่เท่าเดิมนะฮะทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยโอ้ย แล้วก็โมเดลเขาก็ยังเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ โอ้โห มันช่างดีจริงๆเลยนะ <laughs> พี่หมีชอบมากเลย <laughs> แต่ว่าไม่รู้ว่ารูปแบบการเล่นมันยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะครับว่า มันยังเหมือนเดิมไหมกับการเล่นนะครับ ลุยเลย มาลงโซโล่เหมือนเดิมพี่หมีชอบเล่นคนเดียวนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ เราโหวตก่อนนะฮะพี่หมีขอลองเป็น epic ก่อนแล้วกันนะ ไม่ได้เล่นมาหลายวันนะฮะมันก็ มีลืมๆบ้างนะขอแบบรื้อฟื้นก่อนนะครับเดี๋ยว step พี่หมีเลยก็คือวางตัวเงินก่อนนะฮะ2โต เอา ไป ว่าไงเจ้าหัวส้วมทั้งหลายคิดถึงจังเลย <laughs> ดีใจจังเลยที่พวกนายกลับมานะฮะ พวกนายก็ดีใจใช่ไหมที่เห็นเรา <laughs> แต่เราต้องฆ่ามันนะฮะโอเคกด skip wave แล้วก็วางตัวเงินอีก2ตัว4ตัวแล้วแล้วก็ต่อไป วางตัวอะไรว่าพี่หมีลืม <laughs> จำวิธีการเล่นไม่ได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวจะค่อยรื้อฟื้นกันใหม่แล้วกันนะทีละนิดทีละนิดนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ skip wave ไปก่อน skip auto ไปนะฮะ วางตัวนินจาก่อน เนาะต้องวางนินจาก่อนนะฮะป้าบนี่นินจาตีมันตับ ตับโอ้โหคิดถึงนินจาจังเลยนินจาเป็นตัวที่พี่หมีชอบมากเลยนะ ทุบมัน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 โอเค up level โอ้โห แล้วก็ตัวที่2เติมนะฮะนินจาเป็นตัวต้นเกมที่เฟี้ยวฟ้าวมากๆนะฮะพี่หมีชอบมากเลย เดี๋ยว ตอนนี้ พี่หมีจะเอา ตัว engineer ออกนะฮะ1ตัวนี่ มาแล้วเจ้า engineer ตัวจิ๊ดลิดนะฮะ <laughs> คันเล็กมากเลย ชนมันเลย ว้าว หัวเขาให้ ขอบอกเลยนะครับว่าตัว Engineer นี่ OP มากๆนะ ตบหมดไม่สนลูกใครนะครับ นินจาเก่งแล้ว โอ้โห เดี๋ยวอัพนินจาอีกทีหนึ่งโอ้ แล้วก็อัพอีกทีหนึ่งโอ้โห แล้วเดี๋ยวเราจะไปอัพตัวเงินนะฮะ มาแล้ว อัพป้าบนี่ โอ้โห ตังเพิ่มละ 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 อัพอีกทีหนึ่ง เจ้าชักโครกหัวกล้องนะฮะ <laughs> ผสมผสานกันระหว่าง ไอ้หัวส้วมกับไอ้ cameraman นะฮะ ก็เลยกลายเป็นส้วมหัวกล้อง <laughs> ไม่รู้เรียกไงนะเรียกส้วมหัวกล้องแล้วกันนะ เดี๋ยวอัพ นินจาแม็กเวลเลยนะครับ นี่โอ้โหตีมัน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 นี่ไอ้หัวกล้องมาแล้วโอเคตอนนี้นินจาเรามี2ตัวที่เลเวลเต็มนะ แล้วก็เดี๋ยวอัพเจ้า Engineer ทีนึง แล้วก็เดี๋ยววิไอตัวนี้มาไอตัวนี้มันโหดนะฮะ เดี๋ยวเราวาง ตัวนี้ก่อน นี่รถถังเอาไปสู้มัน นี่ยิงมันเลยอัพทีนึงอ้าวให้2ทีนะฮะ แล้วก็รถถังอีกทีนึงโอ้โห เอาเฮ้ย รถถังหายคันหนึ่ง <laughs> ไปไหนวะ โดนไอ้ตัวนี้เก็บเหรอ ออกมาแล้วนะ โอ้ตกใจหมดเลย <laughs> อัพแล้วก็ไปสู้มันอุ้ยโอ้โหออกมาเยอะแล้วว่ะเฮ้ย ต้องรถถังต้องช่วยแล้วนะฮะ รถถังเลเวล4 1ตัวแล้ว เฮ้ย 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 ไป Engineer จ๋าช่วยพี่บีด้วยแล้วโอ้ยอัพ อัพ เอาอัพก่อน อัพก่อน จะได้ตัวโหดออกมานะฮะ เฮ้ย โอ้โห มาเป็นขบวนเลย <laughs> โอ้ เอ้า เจ้าตัว rocket ออกมาแล้วนะ Rocket Toilet เฮ้ย ไหวไหมวะเนี่ย พี่หมีวางเจ้า อัปเกรด Titan Cameraman นะฮะ1ตัวโชว์เข้าให้ ยิงมัน แล้วก็อัพ1ที อัพ2ที อัพได้3ทีเลย โอ้โห ยิง ตบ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 โอ้โห ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย สู้เขาได้ไหมเนี่ย รู้สึกว่ามันจะเร็วเกินไปแล้วนะ เดี๋ยวเราอัพ นักวิทยาศาสตร์ไปแค่นี้พอนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไป โดดใส่ Engineer 1ที แล้วก็อีก1ที เฮ้ย คันมาล่มเลยเขาเนี่ยโอ้มาดู มาดู อู้ยังใหญ่ เป็นไอหัวส้วมตัวใหญ่นะฮะ ชอบมาก โอ้ไปชนมันเลย เอาละ 8,000 แล้ว อัปเกรด1ที โอ้โห ทีนี้ก็โหดแล้วนะฮะพี่หมีว่ามันเริ่มออกมาเยอะนะฮะ <laughs> มันเริ่มตึงนะฮะมันเริ่มตึงจะเริ่มตีไม่ทันแล้วเฮ้ยมันเริ่มหนืดมันเริ่มหนืดเดี๋ยวพี่หมีปิด auto skip ก่อนนะฮะจำแผนการเล่นแบบเดิมไม่ได้นะ <laughs> ตอนนั้นกูเล่นยังไงวะ ลืม <laughs> โอ้ยยิงไม่ทันนะ
2,000 years later.
โอ้โห กว่าจะเคลียร์ได้นะครับ ให้มันไหลลื่นนี่ก็ใช้เวลาพอสมควรนะฮะตันนะฮะพอมันตันแล้วมันค้าง <laughs> มันจะค้างแบบเมื่อกี้นี้นะฮะโอ้ใช้เวลาประมาณ2 นาทีนะกว่าจะเคลียร์หมดเอาละนินจา พวกนายไปได้แล้ว ส่งนินจา กลับภูมิลำเนานะ <laughs> เพราะว่านินจาทำ damage ท้ายเกมไม่ไหวนะเราต้องเอานินจากลับภูมิลำเนาไปแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไททันมาตัวนี้1ตัวอ้าว3ตัวแล้วทีนี้แหละโหดจัดเลยขอบอกนะฮะ เดี๋ยวเอา engineer มาด้วยนี่ max แล้วทีนี้ก็ได้รถถังแล้วนะฮะ engineer level max รถถังจ้ามาดูรถถังนะรถถัง นี่โอ้โห รถถังคันเบิ่มเลยเลือดตั้ง50,000นะฮะ โอ้ย ชนทีขี้แตกนะฮะมันไม่ใช่ชนอย่างเดียวนะรถถังมันยิงเลเซอร์ได้ด้วยนะมาแล้วรถถังประจันบาน ปีปอปีปอปีปอเฮ้ยนั่นมันรถ หวอนะไม่ใช่รถถังออกมาแซ่นี่โอ้ยหัวส้วมโผล่ออกมาเจอกับพี่ไททัน3ตัวนี้4ตัวนี้ก็ ร้องหาแม่เลยนะแม่จ๋าเลยนะ17 นาทีแล้วนะฮะกับอีก1เว็บอะไรจะง่ายได้เช่นนี้ so easy สุดๆไปเลยชนมาเลยนี่แล้วก็ชน รถถังเคลื่อนที่เร็วๆหน่อยดิเว้ยเฮ้ย รถถังช้านี่หูรถถังยิงแล้ว โอ้โหยิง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  นี่นี่นี่ ตายยังเขียดนะ บอสปะเนี่ยบอสปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่บอสนะฮะเดี๋ยวบอสออกมานี่ไงบอสออกมาแล้ว ตาย ตาย เย่ พี่หมีดีใจจริงๆที่เกมมันกลับมานะครับผมรอเล่นมานานมากเลยโอเคแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะพี่หมีขอขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย